สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องรูปสามเหลี่ยมกันนะคะ รูปสามเหลี่ยมนะคะเป็นรูปเรขาคณิตที่มี3ด้านและ3มุมค่ะ การจำแนกนะคะตามความยาวด้านก็คือถ้าด้านเท่ากันทั้ง3ด้านเราจะเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านเท่าค่ะ ถ้าเกิดมีด้านเท่ากันแค่2ด้านนะคะเราจะเรียกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ และถ้าเกิดไม่มีด้านใดเท่ากันเลยนะคะเราจะเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าค่ะ ต่อไปเราจะมาจำแนกสามเหลี่ยมตามขนาดมุมนะคะถ้ามุมน้อยกว่า90องศาทั้ง3มุมเนี่ยเราจะเรียกว่าสามเหลี่ยมมุมแหลมนะคะถ้ามีมุมเท่ากับ90องศานะคะ1มุมเราจะเรียกว่าสามเหลี่ยมมุมฉาก และถ้ามีมุมมากกว่า90องศาเพียง1มุมเราก็จะเรียกว่าสามเหลี่ยมมุมป้านค่ะ ผลรวมมุมภายในนะคะจะต้องเท่ากับ180องศาเสมอค่ะ แล้วก็ความยาวด้านนะคะก็ต้องสัมพันธ์กันด้านหนึ่งเนี่ยต้องมีความยาวน้อยกว่าอีก2ด้านรวมกันนะคะถึงจะสามารถสร้างสามเหลี่ยมได้ เส้นรอบรูปก็คือจับด้านทั้ง3มารวมกันนะคะส่วนการหาพื้นที่สามเหลี่ยมก็จะใช้สูตรเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงค่ะสามเหลี่ยมในชีวิตประจำวันก็จะมีได้ทั่วไปนะคะไม่ว่าจะเป็นหลังคาสะพานหรือป้ายต่างๆสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย